สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทที่หนึ่งนะคะ เด็กๆก็ได้เขียนโจทย์ลงไปแล้วเนาะ มาดูข้อที่หนึ่ง สารเคมีต่อไปนี้เป็นแก๊สที่อาจพบในอากาศนะคะ จงระบุว่าสารต่อไปนี้อยู่ในรูปอะตอมหรือโมเลกุล และเป็นธาตุหรือสารประกอบนะคะ อันดับแรกให้เราแบ่งช่องก่อนเนาะ แบ่งโซนของเขาให้เรียบร้อย อะตอมกับโมเลกุลก็จะถามเกี่ยวเกี่ยวกับ จำนวนใช่ไหมคะ กรณีที่ถามเป็นพวกจำนวนอะไรประมาณนี้ อ่ะ อันนี้ก็คือธาตุกับสารประกอบก็จะเป็นพวกชนิดของธาตุใช่ไหมคะ อืม มีกี่ธาตุก็ว่าไป ทีนี้มาดูอะตอมก่อน อะตอมต้องมีกี่อะตอม อะตอมก็คือต้องมีหนึ่งใช่ไหมคะ ส่วนโมเลกุลมีตั้งแต่สองอะตอมขึ้นไปเป็นต้น ต่อมานะคะ ธาตุ ธาตุก็คือธาตุเพียงหนึ่งชนิดเท่านั้น อ่ะ ธาตุเพียงหนึ่งชนิด หนึ่งชนิดนะคะ ย้ำว่าหนึ่งชนิด ส่วนสารประกอบก็คือธาตุตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปนะคะ สองชนิดขึ้นไปมารวมตัวกัน อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น ข้อที่หนึ่ง แก๊สไฮโดรเจน แก๊สไฮโดรเจนนะคะ เป็น แก๊ส อ่ะ ประกอบไปด้วยไฮโดรเจนนะคะ สองอะตอม สองอะตอมแสดงว่าต้องเรียกเป็นโมเลกุลนะคะ ทีนี้ถามถึงชนิด ชนิดของแก๊สไฮโดรเจนมีอะไรบ้างนะคะ ก็มีแค่ไฮโดรเจนอย่างเดียวก็เลยตอบเป็นธาตุใช่ไหมคะ อ่า ต่อมาคลอรีน คลอรีนอะตอมหรือโมเลกุล ก็มาดูคลอรีนประกอบไปด้วยคลอรีนสองอะตอม สองอะตอมแสดงว่าต้องตอบเป็นโมเลกุลนะคะ แล้วเป็น แล้วมีกี่ชนิดก็คือ มีคลอรีนเพียงชนิดเดียวก็เลยตอบเป็นธาตุนะคะ อ่า ต่อมาไฮโดรเจนคลอไรด์หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือกรดไฮโดรคลอริกนะคะ กรดไฮโดรคลอริก มี อ่า มีอะไรบ้าง หนึ่ง มีไฮโดรเจนหนึ่งอะตอม แล้วก็มีคลอรีนหนึ่งอะตอมใช่ไหมคะ หนึ่งบวกหนึ่งรวมกันเป็นสองอะตอม ก็เลยเรียกว่าเป็นโมเลกุลนะคะ ทีนี้ชนิดของธาตุใช่ไหม จะตอบเป็นธาตุอย่างเดียวไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันมีไฮโดรเจนกับคลอรีนรวมกัน แสดงว่าข้อนี้ต้องตอบเป็นสารประกอบ โอเคไหมคะ ค่ะ ต่อไปโอโซน โอโซน อ่ะ โอโซนประกอบไปด้วย โอ สามอะตอม สามอะตอมไม่ต้องคิดมากเลย ตอบเป็นโมเลกุลนะคะ เป็นโมเลกุลทีนี้ถามชนิด อ่ะ มี โอ อย่างเดียว มีออกซิเจนอย่างเดียว ตอบธาตุนะคะ ต่อไปไนโตรเจนมอนอกไซด์ ไนโตรเจนมอนอกไซด์มีอะไรบ้าง หนึ่ง มีไนโตรเจน สอง มีออกซิเจน อ่ะ มีไนโตรเจนหนึ่งอะตอม ออกซิเจนหนึ่งอะตอม รวมกันเป็นสองอะตอม ก็เลยเรียกว่าเป็นโมเลกุลนะคะ แต่ถ้าถามชนิด จะตอบเป็นธาตุอย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่าประกอบไปด้วยไนโตรเจนกับออกซิเจนอย่างละตัว ก็เลยต้องตอบเป็นสารประกอบนะคะ อ่ะ ต่อไปคาร์บอนมอนอกไซด์นะคะ คาร์บอนมอนอกไซด์เหมือนเมื่อกี้เลย มีคาร์บอนหนึ่งอะตอม มีออกซิเจนหนึ่งอะตอมนะคะ รวมกันเป็นสองอะตอม เวลาเรียกก็จะเรียกเป็นโมเลกุล ส่วนชนิดของธาตุเป็นอะไร ชนิดของธาตุมีคาร์บอนกับออกซิเจนรวมกันก็เลยเรียกว่าสารประกอบนะคะ ต่อไปนีออน นีออนเป็นธาตุชนิดเดียว แล้วมีจำนวนอะตอมเดียวด้วยนะคะ ก็เลยเรียกว่าอะตอมนะคะ อ่ะ อะตอม แล้วเป็นธาตุหรือสารประกอบ ไม่ต้องคิดมากค่ะ เป็นธาตุเลยทันทีนะคะ ต่อไปมีเทน มีเทน อ่ะ มีเทนประกอบไปด้วยคาร์บอนกับแก๊สไฮโดรเจนสี่อะตอม รวมกันเป็นห้าอะตอมนะคะ ห้าอะตอมก็เลยเรียกว่าโมเลกุล อ่ะ จัดเป็นธาตุหรือสารประกอบคะ มีคาร์บอนกับไฮโดรเจนเนาะ ก็ตอบไปเลยว่าเป็นสารประกอบแค่นั้นเองนะคะ